สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูไม้ ต้นนี้นะครับเป็นไม้แบ็คนะครับสายพัฒนานะครับ รูปทรงปลาย หอกนะครับโค้งมนปลายเรียวแหลมนะครับพื้นใบสีเขียวเข้มนะครับ กระดูกลายเส้นออกสีเขียวออกดำนะครับ ใบใหม่นะครับมีลักษณะด่าง เล็กน้อยนะครับตรงใบนะครับ ลักษณะขอบใบก็ เป็นขอบใบโค้งมนนะครับ แล้วก็ลักษณะของลายเส้นนะครับเป็นเส้นๆนะครับ ตรงกลางกระดูกก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับแต่เห็นเป็นนูนเล็กน้อยนะครับ เป็นไม้ก้านยกนะครับ รากเดินดีนะครับ ก็ ก้านก็สี ม่วงออกแดงนะครับ ก็ใบแต่ละใบก็มีความด่างเล็กน้อยนะครับ เป็นจุดแต้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายพัฒนานะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าคลาสสิกนะคลาสสิกนะครับ เป็นไม้เขียวที่รอเปิดด่างนะครับ ใบที่ 6นะครับเริ่มเปิดด่างเล็กน้อยนะครับ เริ่มมีด่างขาวนะครับ คิดว่าน่าจะมีสีออกชมพูหรือออกแดงนะครับ สำหรับใบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเขาแก่แล้วตรงที่ด่างอาจจะ เพิ่มสีหรือกัดสีเป็นสีแดงหรือสีม่วงเข้มนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำต้นนี้นะครับเป็นสายพัฒนานะครับไม้ สวนลีลาไทยนะครับชื่อว่าคลาสสิกนะครับ ก็คงเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ